บ้านแฝดรีโนเวทใหม่สีขาวสบายตาอยู่แล้วสบายใจ เลี้ยวเข้าซอยมาก็จะเจอกับบ้านแฝดสไตล์มินิมอลผสมนอร์ดิก สวยโดดเด่นสุดสะดุดตา ถนนภายในซอยกว้าง จอดรถหน้าบ้านได้2คัน และภายในบ้านได้อีก1คัน ประตูรั้วและกำแพงใช้เป็นโทนสีขาวทั้งหมด เพิ่มความมินิมอลด้วยประตูโค้งทางเข้าบ้านทำให้บ้านรู้สึกสวยโดดเด่นและละมุนตา เนื้อที่บ้าน 36 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัว หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถเพิ่มระแนงไม้ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัด เดินเข้ามาภายในบ้านจะพบกับบริเวณห้องโถง โดยเราจะยกฝ้าสูงกว่าระดับปกติ ทำให้บรรยากาศภายในบ้านโล่ง อากาศถ่ายเทสะดวกและไม่ร้อน เพิ่มโคมไฟระย้าสีดำบนเคาน์เตอร์มินิบาร์ ห้องครัวออกแบบมาให้ใช้กระเบื้องลายหินอ่อน ลายหินอ่อนจะช่วยดูดซับความร้อนภายในห้องครัว และเวลาที่เราประกอบอาหาร ภายในครัวจะมีหน้าต่างบานเลื่อนไว้ระบายอากาศและกลิ่นอาหาร อีกทั้งในครัวยังมีหลังคาโปร่งแสง ซึ่งจะทำให้ห้องครัวไม่ทึบและช่วยประหยัดไฟ มาดูห้องนอนห้องแรกกันเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ถือเป็นห้องนอน master จะมีประตูหน้าต่างบานเลื่อน ไว้สำหรับระบายอากาศ และเปิดรับแสงธรรมชาติทำให้ห้องนอนรู้สึกไม่อึดอัด และมีห้องน้ำภายในห้องนอน1ห้อง ภายในห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ และเพิ่ม rain shower ให้ด้วยนะคะ มีหน้าต่างทั้งสองฝั่งสามารถปิดเปิดระบายอากาศได้ มาถึงห้องถัดไปเป็นห้องน้ำห้องที่2ค่ะ ใช้สำหรับเป็นห้องน้ำส่วนรวม เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่และเพิ่ม rain shower ให้อีกด้วยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนอนห้องนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นเป็นสีเทาสไตล์นอร์ดิก ให้ห้องดูไม่จืดชืดจนเกินไปนะคะ ห้องนอนห้องนี้มีหน้าต่างบานเลื่อนไว้เปิดระบายอากาศและเปิดรับแสงธรรมชาติ มาถึงห้องนอนห้องที่3ห้องนอนห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ มีหน้าต่างบานเลื่อนไว้เปิดระบายอากาศ เปิดรับแสงธรรมชาติเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณข้างบ้านนะคะ บ้านแฝดหลังนี้มาพร้อมพื้นที่เหลือๆข้างบ้าน ใช้สำหรับเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมในวันหยุดกับครอบครัวหรือคนรักก็ได้นะคะ สำหรับตอนนี้เพจ The 88 Phuket Property มีแคมเปญซื้อบ้านในเครือของบริษัท ไม่ต้องลุ้นโชค ไม่ต้องลุ้นจับฉลาก รับทันทีแพ็กเกจเที่ยวโตเกียวฟูจิ 5 วัน 3 คืน มูลค่า 32,888 บาท ลูกค้าจะเลือกรับเป็นแพ็กเกจหรือจะเลือกรับเป็นเงินสดในวันโอนก็ได้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีของขวัญให้ในวันขึ้นบ้านใหม่การันตีทุกหลัง บ้านสวยพื้นที่กว้างทำเลดี ราคานี้มีที่นี่ที่เดียว รับประกันการันตีถูกสุดในย่านวิชิต หากสนใจบ้านหลังนี้ ทักหาเพจ The 88 Phuket Property ขอรายละเอียดและรูปภาพเพิ่มเติมหรือนัดดูบ้านก็ได้ค่ะ